สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยค่ะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อค่ะ เป็นช่องทางเดิมค่ะ ID Line เนาะข้าวโพด1993 ค่ะ ส่วนเบอร์โทรก็ 0952832148 ค่ะ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเนาะให้หนูนำสิ่งดีๆ มาได้มาให้ได้ดูได้ชมได้แบ่งปันกันเรื่อยๆไปค่ะ วันนี้ก็มากันใน EP ที่ 68 แล้ว EP 68 แล้วเนาะ68 ปี 68 จ้ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเริ่มเลยเนาะวันนี้มีมาทั้งหมด 27 รายการค่ะ ชอบไม่ชอบก็แวะเวียนเข้ามาดูมาชมก่อนค่ะ รายการแรกค่ะเป็นเนื้อสีเงินจ้ะสัญลักษณ์เอาไม่ใช่สัญลักษณ์จ้ะจปรจปรด้านบนค่ะ ตอกซุ้มเนาะตอกฐานตอกพื้นซุ้มค่ะ สวยๆเนาะเกศทะลุซุ้มค่ะ เป็นเนื้อสีเงิน เนื้อสีเงิน ด้านหลังเป็นคุดจปรค่ะ ด้านหลังเป็นคุดจปรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีจปรจปรนะ เนื้อสีเงินแบบนี้หลังเป็นคุดจปรด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จตอกเนาะสวยๆค่ะ เบอร์1 EP 68 เอาไป 500 ส่งฟรีและเก็บไปทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะ อยากดูรายการไหนแจ้ง EP พร้อมเบอร์หรือแจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยค่ะเนาะ500 ส่งฟรีผ่านเลยนะเบอร์1นะ ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์2ค่ะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมเนาะสีเงินสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันค่ะ วัดละหารไร่เนาะระยองแบบนี้จะสวยๆเลย เอาไปจากเบอร์2นะ เอาไป500ส่งฟรีและเก็บไปทางได้เนาะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะ ดูรายการไหนก็แจ้งหนูมาได้เลยเนาะนี่นะคะ สวยๆเนาะเบอร์2นะ EP 68 500ส่งฟรีรับเก็บไปทางได้จ้ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์3เป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดค่ะ เป็นสีปีกแมงทับอมม่วงนะ เป็นสีปีกแมงทับอมม่วงค่ะ สวยๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นเบอร์ที่3 EP 68 จะเอาไปเนาะด้านหลังเป็นช่อพระธาตุแบบนี้ค่ะ เป็นพระธาตุพนมแบบนี้นะ ลงรักเนาะสวยๆเบอร์3 EP 68 500 ส่งฟรีละเก็บไปทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยค่ะ ดูรายการไหนเนาะแจ้งมาจ้ะเนาะเบอร์ไหน EP ไหนแจ้งมาได้เลยเนาะถ้ารายการไหนไปแล้วก็ต้องขออภัยนะคะเนาะรายการนี้เป็นเบอร์3 EP 68 500 ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงสีฟ้าจ้ะเป็นเนื้อผงสีฟ้าเข้มค่ะ เป็นวัดเกตฐาน 7 ชั้นเนาะแล้วก็ฝังหมุดค่ะตอกเนาะสัญลักษณ์วจอแบบนี้ค่ะ เนี่ยอ่ะนะรายการนี้เป็นวัดเกตค่ะฐาน 7 ชั้นนะเนื้อสีฟ้าค่ะ เป็นเนื้อผงนะ เป็นเนื้อสีฟ้าเข้มด้านหลังเรียบแบบนี้ รายการนี้เป็นเบอร์4 EP 68 จะเอาไปเนาะ500ส่งฟรีและเก็บไปทางได้จ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยนะคะเนาะดูรายการไหนก็แจ้งหนูมาได้เลยจ้ะเบอร์4 EP 68ผ่านนะ500ส่งฟรีเนาะถัดมาค่ะรายการนี้เนื้อผงค่ะเนื้อเบญจรงค์นะ เนื้อเบญจรงค์นะเดี๋ยวนะอันนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวส่องให้นิดนึงละกัน สององค์นี้เสร็จแล้วก็จะไปเร็วเลยนะคะเนาะรายการนี้เป็นเนื้อเบญจรงค์ค่ะเห็นไหมสีสวยสีชัดสีครบแบบนี้เลยนะคะรายการนี้เป็นแกะทะลุซุ้มเนื้อเบญจรงค์ค่ะด้านหลังค่ะด้านหลังเป็นหลังชฎานะหลังชฎาค่ะฝั่ง ตะกรุดสีทองนะ8ทิศ9ดอกแบบนี้จ้ะ8ทิศ9ดอกแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นเบอร์5จะเอาไปเนาะ500ส่งฟรีรับเก็บไปทางได้จ้ะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะเบอร์5 EP 68นะ500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้ทุกรายการจ้ะถัดมารายการนี้หยกดำจ้ะ รายการนี้หยกดำเนาะประดับหน้าลงรักค่ะสวยๆหลังเรียบนะหยกดำประดับหน้าหลังเรียบค่ะ เบอร์ที่6เอาไปจ้ะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เนาะ500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP มาเลยค่ะนะนี่ เนาะสวยๆ นะ สวยๆนะเบอร์6ค่ะ EP 68 500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้หยกดำประดับหน้านะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์7หยกแดงค่ะประดับหน้าค่ะหลังเรียบ เป็นเบอร์ที่7ค่ะ หยกแดงประดับหน้าหลังเรียบจะเอาไปเนาะ500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ค่ะ EP 68เป็นเบอร์ที่7ค่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP ขอรูปเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะเนาะนี่สวยๆเบอร์7 EP 68ผ่านนะ500ส่งฟรีนะคะถัดมารายการนี้เป็นหยกเขียวจ้ะ ประดับหน้าหลังเรียบเป็นเบอร์8สวยๆค่ะ EP 68นะประดับหน้าหลังเรียบเนาะเอาไปจ้ะ500ส่งฟรีแล้วเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP มาค่ะเนาะแจ้งเบอร์พร้อม EP มาจากเบอร์8 EP 68 500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้ เดี๋ยวขออนุญาตนับฐานอันนี้ก่อน2รายการนี้เป็นหยกเขียวค่ะวัดเกตฐาน9ชั้นประดับหน้าหลังเรียบจ้ะ นะสวยๆเบอร์9 EP 68จ้ะ วัดเกตฐาน9ชั้นนะประดับหน้าเนาะเป็นหยกเขียวค่ะหลังเรียบเอาไปจ้ะ500ส่งฟรีและเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม EP มาได้เลยค่ะดูรายการไหนแจ้งมาเนาะดูรายการไหนแจ้งมาจ้ะนะสวยๆค่ะ นี่นะ เบอร์9 EP 68ถัดมาค่ะ เนื้อแร่ค่ะเหล็กไหลเหล็กดูดดูดติดค่ะสมเด็จฐานคุดลงรักนะติดแผ่นทองค่ะหลังเรียบ นะ รายการนี้จ้ะ <coughs> รายการนี้ EP นี้เนาะเบอร์10 EP 68นะหนูให้พิเศษจ้ะ ให้พิเศษค่ะเพราะว่ามีเหลือแค่นี้แล้วนะเฉพาะ EP นี้เลยเอาไปค่ะ นะ550 บาท อ่ะนี่550 บาท เนื้อแร่สีดำนะคะสมเด็จฐานคุดติดแผ่นทองเอาไป550 บาทจ้ะ นะ <laughs> 550 บาทนะ ใครจะเหมาก็หลังไมค์มาจ้ะใครจะเหมาหลังไมค์มาค่ะพิเศษให้เนาะ ใครจะเหมาหลังไมค์มาเนาะเบอร์10 EP 68 550 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะ ถัดมาค่ะ รายการนี้เป็นหยกค่ะ เป็นหยกเนาะเป็นองค์สมเด็จประดับหน้าลงรักด้านหลังเป็นสมเด็จเรือแจวค่ะ เป็นสองหน้าแบบนี้ รายการนี้เป็นเบอร์11จ้ะ เบอร์11นะ EP 68นะ เอาไปจ้ะราคาเดียวกับแร่เลย550 บาทจะส่งฟรีแล้วเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP มานะคะ ใครจะเหมาหลังไมค์มาค่ะพิเศษให้หนักๆไปเลยเนาะ เบอร์11 EP 68เอาไปจ้ะ550 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เนาะ นะ นี่ หรือ เอาพิเศษไปเลยดีกว่า นะ เอาพิเศษไปเลยนะ เดี๋ยวหนูนับก่อน มีทั้งหมด เดี๋ยวนะ4 6 8 9เฉพาะนะเฉพาะนะ เฉพาะนะคะ ใครที่ปิด9องค์นี้เอาไปค่ะราคาพิเศษเลยนะหรือจะเหมาทั้งถาดก็ หลังไมค์มาเนาะแต่ถ้าใครปิดราคาเนี้ย ตั้งแต่เบอร์10ถึงเบอร์18อ่ะ ใครปิดทีเดียว9องค์แบบนี้หนูให้พิเศษไปเลยองค์ละ500เท่ากับ หยกหลังเรียบธรรมดาเลยนะ แจ้งมาเนาะแจ้งมาค่ะใครจะพิเศษมา9องค์เนาะจัดมาจ้ะหรือใครจะเหมาทั้งถาดก็หลังไมค์มาได้เลยนะ นี่ เน้นขายหมดนะ <laughs> ไม่เน้นกำไรแล้วในช่วงเนี้ย อ่ะรายการนี้เป็นเบอร์11ค่ะหยกประดับหน้าเนาะหลังเป็นสมเด็จเรือแจวค่ะลงรักสวยๆเอาไปจาก550นะใครปิด9องค์หลังไมค์มาพิเศษให้เลยจ้ะเนาะ แจ้งเบอร์พร้อม EP มาเบอร์11นะ550ส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์12ค่ะหยกเขียวเนาะหลังสมเด็จโตค่ะด้านหน้าเป็นพิมพ์พุทธซ้อนประดับแบบนี้ค่ะลงรักสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์12ค่ะเนาะนี่อ่ะเอาไปจาก550เนาะจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิด9องค์หลังไมค์มานะปิด9องค์หลังไมค์มาพิเศษให้จ้ะนะ เบอร์12 EP 68เอาไปจาก550 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะถัดมาค่ะรายการนี้ เบอร์13ค่ะเป็นองค์พระสมเด็จเนาะ อ่ะ ติดแผ่นทองค่ะลงรักแบบนี้จ้ะ รายการนี้เป็นหยกเขียวนะด้านหลังเป็นสมเด็จโตเจริญกรรมฐานเนาะบนนาคราชแบบนี้ค่ะลงรักสวยๆนะเนี่ยอ่ะใครอยากดูก็จ้างเบอร์พร้อม EP ค่ะเบอร์13 EP 68เนาะเอาไป550 บาทจะส่งฟรีกลับไปทางได้ใครปิดยกเซตนะหลังไมค์มาจ้ะใครปิดยกเซตหลังไมค์มาค่ะพิเศษให้หนักๆไปเลยเบอร์13นะ550ส่งฟรีเก็บไปทางได้ผ่านเนาะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์14จ้ะ เบอร์14ค่ะ หยกเขียวจ้ะ มองด้วยตาเป็นสีดำนะคะแต่ถ้าส่องไฟแล้วจะออกเขียวๆนะเขียวเข้มนะคะรายการนี้เป็นเบอร์14ค่ะหนูเรียกเป็นหยกดำแล้วกันเนาะเป็นหยกดำหลังมังกรติดแผ่นทองลงรักสวยๆจ้ะรายการนี้เป็นเบอร์14นะคะ เอาไปจ้ะ550 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะปิดเซ็ต9องค์เนาะ มาค่ะหลังไมค์มาเลยหนูให้พิเศษนะเบอร์14นะ EP 68เอาไปจาก550 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เนาะ ใครจะมาปิดองค์เดียวแล้วขอพิเศษนี่หนูตีตายเลยนะ <laughs> นะ รายการนี้จะเบอร์15หยกแดงติดแผ่นทองลงรักค่ะด้านหลังค่ะเป็น เขาเรียกหงเนาะเขาเรียกหงค่ะหงร่อนมังกรรำนะคะอันนี้รายการนี้จะเป็นหงนะรายการนี้เป็นเบอร์15ด้านหลังเป็นหงร่อนค่ะนะเป็นหยกแดงติดแผ่นทองด้านหลังเป็นหงร่อนเอาไปจ้ะ550 บาทจะส่งฟรีเก็บไปทางได้นะปิดยกเซต9องค์หรือปิดยกเซตทั้งฐานหลังไมค์มาจ้ะหนูพิเศษให้หนักๆไปเลยนะ แจ้งเบอร์พร้อม EP มาค่ะเบอร์15 EP 68 550ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์16ค่ะเป็นหยกแดงค่ะปกโพติดแผ่นทองด้านหลังค่ะเป็นวัดพระแก้วเป็นวัดพระแก้ว3ช่อแบบนี้ลงหลักค่ะสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์16 EP ที่68เอาไป550 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะใครปิดยกเซต9องค์นะหลังไมค์มาจ้ะหรือใครปิดยกเซตยกถาดนะจัดมาจ้ะหลังไมค์พิเศษหนักๆเนาะอ่ะ นี่สวยๆปกโพค่ะติดแผ่นทองนะเอาไป550ส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์16 EP 68จ้ะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อแร่ค่ะวัดเกตเนาะติดแผ่นทองลงรักค่ะหลังเรียบได้มา2องค์นะ เอาไปจ้ะ550เนาะจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะนะปิดยกเซต9องค์หรือปิดยกถาดหลังไมค์มาจากพิเศษหนักๆให้เลยนะรายการนี้เป็นเบอร์17นะ EP 68เนื้อแร่เหล็กไหลเหล็กดูดติดแผ่นทองลงรักแบบนี้เอาไป550นะยกเซตหลังไมค์มาพิเศษหนักๆค่ะเบอร์17ผ่านนะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์18ค่ะนี่จ้ะเนื้อแร่วัดเกตนะฐาน9ชั้นเนาะอ่ะสวยๆค่ะติดแผ่นทองลงรักแบบนี้หลังเรียบจ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์18นะเอาไป550 บาทจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปิดยกเซต9องค์หลังไมค์จะปิดยกถาดหลังไมค์มาจ้ะพิเศษหนักๆเนาะอ่ะผ่านนะเบอร์18เอาไป550จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะแจ้งเบอร์พร้อม EP มาค่ะ EP 68เนาะถัดมารายการนี้เป็น เขาบอกเป็นตะกรุดสมเด็จโตนะประดับค่ะ เขาบอกเป็นตกสมเด็จโตนะคะประดับหินสีอัญมณีแบบนี้จ้ะนะ ใช่ไม่ใช่ยังไงคอมเมนต์มาได้จ้ะ รายการนี้เป็นเบอร์19จ้ะเบอร์19นะเขาบอกตกสมเด็จโตเนาะเอาไปจาก500ส่งฟรีเก็บไปทางได้นี่สวยๆนะ สวยๆจ้ะ นะ ใครอยากได้จ้างเบอร์มาจากเบอร์19 EP 68 500ส่งฟรีเก็บไปทางได้ ตกสมเด็จโตนะอ่ะผ่านเลยถัดมารายการนี้เนื้อทองทิพย์เบอร์20ด้านหลังเป็นนี่ค่ะ เป็นจารึกแบบนี้ค่ะพระสมเด็จโชคคุ้มภัยสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายร5 2 4 1 1ด้านหน้าเป็นองค์พระสมเด็จฝังหมุดมีสัญลักษณ์วจแบบนี้เอาไปจากเบอร์20นะ เบอร์20ค่ะ500ส่งฟรีกันไปทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP มานะใครจะเหมายกถาดเนาะยกเซตหลังไมค์มาเลยค่ะพิเศษหนักๆให้นะเบอร์20 EP 68 500ส่งฟรีเก็บปลายทางได้ แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยค่ะเก็บปลายทางได้ทุกรายการและส่งฟรีให้ทุกรายการเนาะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์21เนื้อทองทิพย์รายการสุดท้ายค่ะเกศสะบัดนะวจวจพื้นซุ้มตอกนะคะเห็นองค์ท่านขัดสมาธิไหมนี่จ้ะนะเห็นชัดๆแบบนี้ด้านหลังค่ะปั๊มคุดค่ะจปรค่ะโคตรเศรษฐีเงินทองและวังหน้าค่ะรายการนี้เป็นเบอร์ที่21เบอร์21ค่ะเอาไป500ส่งฟรีแล้วเก็บไปทางได้นะเนาะยกเซตยกถาดหลังไมค์จากพิเศษหนักๆนะเบอร์21 EP 68 500ส่งฟรีและเก็บไปทางได้หนูพาเลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์22ค่ะหยกดำประดับหน้าหลังเรียบจ้ะ หยกดำประดับหน้าหลังเรียบค่ะรายการนี้เป็นเบอร์22ค่ะหยกดำประดับหน้าหลังเรียบนะเอาไปจาก500ส่งฟรีเก็บไปทางได้เนาะยกเซ็ตยกถาดหลังไมค์มาจากพิเศษหนักๆให้จัดไปจ้ะเนาะ รายการนี้เบอร์22แจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลย500ส่งฟรีและเก็บไปทางได้ถัดมารายการนี้เป็นเบอร์23ค่ะหยกกลมพิมพ์พระพุทธเจ้าหลังประดับค่ะ เป็นองค์สมเด็จโตเนื้อทองเหลืองค่ะประดับอัญมณีเม็ดพัทธาสวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นเบอร์ที่23ค่ะเป็นหยกเขียวกลมนะพิมพ์พระพุทธเจ้าหลังประดับเป็นสมเด็จโตเนื้อทองเหลืองและประดับอัญมณีจ้ะ เอาไป500ส่งฟรีและเก็บไปทางได้เบอร์23 EP 68นะแจ้งเบอร์พร้อม EP หนูมาได้เลยค่ะเนาะ แจ้งมาได้เลยจากเบอร์23นะถัดมาค่ะรายการนี้เป็นเบอร์24ค่ะหยกเขียวกลมพิมพ์พระพุทธเจ้านะลงรักค่ะด้านหลังเป็นพระกิ่งค่ะ ด้านหลังเป็นพระกิ่งเนื้อทองเหลืองแล้วก็ประดับอัญมณีสวยๆแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์24 EP 68จ้ะเอาไป500ส่งฟรีและเก็บไปทางได้นะแจ้งเบอร์พร้อม EP ได้เลยเบอร์24 EP 68นะ สวยๆหยกกลมพิมพ์พระพุทธเจ้าเนาะประดับหลังเป็นพระกิ่งจ้ะ อ่ะสวยๆเลย500ส่งฟรีเก็บไปทางได้จ้างเบอร์พร้อม EP มาค่ะดูรายการไหนก็แจ้งมาได้เลยเนาะอ่ะหมูอาจจะฟาสไปหรือเปล่านะ EP นี้หันไปดู <laughs> เวลาเนาะเพิ่ง15นาทีเองอะจ้างเบอร์พร้อม EP มาได้เลยนะคะเบอร์24 EP 68นะ500ส่งฟรีเก็บไปทางได้ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อแร่บุเงินจ้ะเนื้อแร่บุเงินนะ เนื้อแร่บุเงินค่ะ ฝังตะกรุดเงิน2ดอกค่ะ ประดับอัญมณีนะ รายการนี้เป็นเนื้อแร่สีดำบุเงินหน้าหลังค่ะ รายการนี้เป็นสมเด็จโตนะ เป็นสมเด็จโตนะนาคปกพญานาคราชเก้าเศียรค่ะ ใต้ต้นโพแบบนี้เอาไปจ้ะ นะ เนาะ900ค่ะ900ค่ะ มีมา2องค์ถ้าใครปิดคู่เนาะ25 26เอาไป 1,600 จะส่งฟรีนะ รายการนี้ค่ะ900นะองค์เดียว900ถ้าปิดคู่เอาไป 1,600 จะส่งฟรีเก็บไปทางได้เนาะ อ่ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP นะ รายการนี้เป็นเบอร์25ค่ะ เป็นเนื้อแร่สีดำนะ บุเงินหน้าหลังค่ะเอาสวยๆ900ส่งฟรีเก็บไปทางได้ปิดคู่เอาไป 1,600 นะ นี่จะคู่กับองค์นี้ไปเลยนะ รายการนี้เป็นเบอร์26ค่ะ เนื้อแร่สีดำนะ บุเงินหน้าหลังเป็นสมเด็จฐานครุฑฝังตะกรุดเงิน2ดอกค่ะด้านหลังเป็นองค์สมเด็จโตถือคบเพลิงเนาะส่องสว่างค่ะนำทางชีวิตใหม่ดีๆนะคะนี่สวยๆแบบนี้ค่ะด้านหลังเป็นวัดพระแก้วเนาะรายการนี้เป็นเบอร์26เอาไป900ส่งฟรีเก็บไปทางได้25 26ปิดคู่กันเอาไป 1,600 จะส่งฟรีเก็บไปทางได้จ้ะ แจ้งเบอร์พร้อม EP มานะจ๊ะเบอร์25 26นะคู่กันเอาไป 1,600 ค่ะแต่ถ้าปิดรายการเดียวเอาไป900จ้ะเนาะ <coughs> ถัดมารายการสุดท้ายค่ะ เบอร์27เป็นประคำม้วนสมเด็จ เนื้อเบญจรงค์ค่ะประคำม้วนสมเด็จเนื้อเบญจรงค์ค่ะรายการนี้เป็นเบอร์27ค่ะเอาไปเนาะเอาไปจากพิเศษให้เลยนะ ได้มาเส้นเดียวเอาไป500ส่งฟรีเลยค่ะนะนี่เอาไป500ส่งฟรีเก็บไปทางได้เบอร์27 EP 68ประคำสมเด็จม้วนนะเนื้อเบญจรงค์ค่ะ108เม็ดนะเอาไปเนาะ500ส่งฟรีเก็บไปทางได้จบรายการสุดท้ายเลยนะเบอร์27 EP 68จ้ะนะ500ส่งฟรีนะประคำสมเด็จม้วนเนาะอ่ะวันนี้จบรายการสุดท้ายแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยเนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปถัดไปค่ะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมค่ะเช่นเคยเนาะกดแชร์กดไลค์เนาะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้หนูนิดนึงนะคะเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมค่ะขอบคุณและสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ